เหมือนเดิม เฮ้ยมาเร็วๆสิเร็ว อะไรดีอะไรนี่ อะไรของเองนี่ อะไรนี่ ให้ปั๊มเร็วๆ สวัสดีครับพบกับครูใหม่สตูดิโอนะครับวันนี้นะครับเราจะทำการ อยู่ฐานลูกเสือนะครับประจำฐานลูกเสือนะครับนี่ครับฐานเรานะครับเป็นฐานแบบบันไดลิงนะครับ แล้วก็ตรงนั้นนะครับนู่นไกลๆทางนู้นจะเป็น ฐานกระโดดทาซานนะครับ กระโดดแบบข้ามเกาะน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเด็กจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ขึ้นไปทางนี้ครับ แล้วไปล้อเล่นฐานนู้นเลย ปล่อย โอ้โห นิ่มนวลมาก ต้องปล่อยมือเลย เฮ้ยปล่อยเลย โอ้โห ปล่อยเลย เอาใหม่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  ไป
ไม่น้องขาดีฟอดน้องเขาตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
แหมดูแฟนตัวเองก็นิ่งนะปอดนะ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย จับแล้วขึ้นมาเลย มันต้องขึ้นมาเร็วๆไม่งั้นไม่ทัน ใครที่คิดว่าไม่เล่นก็
ทางนี้แค่เปียกค่ะ
ไป
ไปไหนหมดแล้ว
บอกว่าใครไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไร อะไร
พี่โยกเฉยๆพี่เตวเกิน กินเลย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  เย็นไง ไม่ร้อนบ่ เฮ้ยเฮ้ยกูบอกอย่าเอานะกูเฮ้ยกูทำความสวยมา
<laughs>
กูบอกว่าอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูนั่งก่อน เอาเลย
ตีลังกา
ยิงล้างหน่อยกางเกงใน
รีบมา
ยิงเพื่อนดิน
เฮ้ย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  กิ่งไหนหักวะ
มันมานานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวแต่ทาแป้งแล้ว โอ้ยช่วยหนูด้วย
ไปราคาพาไป ตกน้ำเยี่ยวด้วยมันมีน้ำเยี่ยวด้วยไม่รู้อย่าตกเด้อ
ตกปั๊บโซ่อีกจุดเลย ให้นอน
ร้อนเดี๋ยวมันร้อนอ่ะ
ไปเร็ว หนีบมือ
โอ้พี่เกินโอ้ชุ่มชื้น
ล้างตูดหน่อยไม่ล้าง
เกินได้ข่าวว่าขี้ไม่ล้างตูด
อ่ะไป
คานนะคานจ่าคานนะ
ไอ โยกไปหน้าหลังหน่อย โยกหน้าหลังโยกหน้าหลัง คนอื่นไม่ต้องโยกให้พี่โยกอย่างเดียวโยกไปอย่างนี้โยกไปอย่างนี้ โยกไปอย่างนี้หน้าหลังหน้าหลัง เอออย่าแกล้งเพื่อนให้พี่เขาทำอย่างเดียวเดี๋ยวมันตกขึ้นมา พี่เขาจะได้รับผิดคนเดียว
ชุ่มชื่น มันแกล้งนะดูตอนนี้
เอาระวังระวัง เอาต่อขึ้นเลยขึ้นเลย เฮ้ยไอ้แทนเอาหนักๆ เอาดึงดึงดึงหน่อย
แค่นี้ไม่ถึงจะไป
ทำเป็น
หำถลอกเลย
ใช้งานไม่ได้
เหมือนยกเยกเลย เฮ้ย มันอยู่ไม่นิ่งว่ะ
เอา
แทนเนี่ยเลยแทนไปบอกมันดิอยู่นิ่ง
ไม่มีล็อกไม่ให้ตกที่ไหน
โยกเยกโยกเยก
เอาลงดีๆลงดีๆ คานต่อมาคานต่อมา ยังไม่ตกเลยว่ะตกแล้วคานต่อมาเลยครับคานต่อมาเลย จับไว้จับแล้วขึ้นจับแล้วขึ้นมาเลย จับแล้วขึ้นมาเลย มาเลยคานต่อมาเลยคานต่อมาเลยลงระวังระวังดีๆระวังเศษแก้วนะครับไป คานมา
ร้อนใช่ไหม
อย่าทำเขา
<laughs>
เชื่อเพื่อน
ไม่ตรงตัวไม่ได้เป็นไร
<laughs> พอแล้วพอแล้วคนนี้แขนมันเปียกแขนมันเปื้อน เอาต่อมาต่อมาเลยครับมันจะไม่เสร็จมันจะไม่เสร็จมันจะไม่เสร็จ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ต่อมาเลยเร็วๆ
แก้ม
ไอ้ฟอร์ดไอ้ฟอร์ด ฟอร์ด
ปอด
ฟอร์ด
ปอดอย่าปล่อยแรงนะปอดน้องเขาตกนะปอด
ฟอร์ด
เออปอดไม่ปล่อยนะปอด
ฟอร์ด
ปอด ปอดแม่ปอด
ฟอร์ด
ปอดก็ระเบียงอ่ะเฮ้ย
ต่อมาเลยต่อมาเลยต่อมาเลย
แก้ม
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
ปอดรับอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง พวกนี้เล่นกัน
ช่วยหน่อยได้ปะ
เออ
ล้างมือก่อน
ตอกไปเลยเออเออ ขึ้นเลยขวัญข้าวฮึบมา
พี่อย่ารุนแรงนะ
คลานคลาน
อย่าปล่อยแรงวะ ผู้หญิงนอน
ไม้จะหักแล้ว
พี่ยังเห็นผมเป็นผู้หญิงอยู่ไหม ใจเย็นอย่าฉีดผม ใจเย็นปินใจเย็น ปินปินเขาหน่อย ปินเขาหน่อยโอ้เปียกเปียกโอ้ ไอคนแรกวิ่งเอาหน้าออกแล้วเอาไปตะเอาไปให้เพื่อน ห้องนี้มันมองเห็นแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกเพื่อนเอาไป
ไปแล้วเฮ้ยเอาที นี่ นี่ เฮ้ยเออเออ อ่าน
ก็สำหรับฐานลูกเสือนะครับของเราก็จะประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ ก็เราเล่นกันไป หลายกลุ่มแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับลูกเสือของเราในปีนี้นะครับ นี่ ทีมงานรด.นะครับใครชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย